สวัสดีค่ะ เราก็จะมารีวิวหนังสือที่เราอ่านแล้วรู้สึกชอบนะคะ ก็จะเป็นเล่มนี้เลยค่ะ ชื่อเล่มนะคะ ชื่อว่าเรื่องแต่ไม่ลับของร่างกายมนุษย์นะคะ เรียบเรียงโดยดร.โอกิโนะ ทาคาชินะคะ เล่มนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับความเป็นจริงของร่างกายมนุษย์ ก็เล่มนี้นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 บท 54 เรื่อง ตัวอย่างเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเด่นๆหรือว่าเราชอบนะคะ บทสักประมาณ2-3 เรื่องประมาณนี้นะคะ มาเริ่มจากบทที่ 1 กันเลยนี่นะคะ บทที่ 1 นะคะ เป็นเรื่องลึกแต่ไม่ลับของสมองและเส้นประสาท เรื่องแรกนะคะที่เรายกตัวอย่างมา ก็จะเป็นเรื่องสมองถ้ายิ่งหนักยิ่งรอยหยักเยอะแปลว่ายิ่งฉลาดจริงหรือไม่นะคะ คือความมันจะมีความเชื่อมานะคะ ที่คนโบราณเขาพูดมาว่า ถ้าเรายิ่งอ่านหนังสือจะทำให้เพิ่มรอยหยักในสมองของเรานะคะ เราก็ยิ่งฉลาดขึ้น แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยรอยหยักสมองของเรานะคะ ถูกสร้างขึ้นในกระบวนการสร้างของซีรีบรัมนะคะ ตั้งแต่ตอนที่อยู่ในครรภ์เมื่อเกิดออกมากระบวนการก็จะถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว ดังนั้นขณะร่างกายเติบโตขึ้นไม่ว่าจะตั้งใจเรียนหนักแค่ไหน รอยหยักในสมองของเรานะคะ ก็จะไม่เพิ่มขึ้นอีก แต่อีกด้านนะคะ เราต้องเข้าใจว่า IQ ไม่ใช่ค่าตัวเลขที่ครอบคลุมถึงระดับสติปัญญาของเราทั้งหมด และใช้เป็นเครื่องวัดความสามารถรอบด้านก็ไม่ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่ 2 เป็นเรื่องว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่สามารถเรียนรู้ได้ภายใน1คืน จะกล่าวว่าความจำนะคะ มีทั้งความจำระยะสั้น และความจำระยะยาว ความทรงจำนะคะจะฝังแน่นอยู่ในสมองจากการทำหลายๆ ครั้ง หรือว่าการทำวนซ้ำๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ ประเภทของความจำนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ 1 ความจำระยะยาว ความระยะยาวนะคะ ก็จำแนกได้เป็น 2 อย่างก็คือ ความจำเชิงประกาศ แยกออกเป็นความจำอาศัยความหมาย ความรู้ เช่น ความหมายของคำพูด และความจำอาศัยเหตุการณ์ หรือประสบการณ์หรือความทรงจำนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะคือความจำเชิงไม่ประกาศ เช่น ความจำเชิงกระบวนวิธี และความจำที่จดจำด้วยร่างกายนะคะ และอีกประเภทหนึ่งก็คือความจำระยะสั้น เช่น ความจำเพื่อใช้งาน ก็คือการเรียนรู้ภายใน1คืนนั่นเอง ส่วนมากนะคะจะถูกจัดอยู่ในรูปแบบของความจำระยะสั้นที่อาจลืมได้ในทันที เช่น เดือนหน้านะคะ เราจะมีการสอบ แต่ว่าระหว่าง1เดือนเนี้ยก่อนสอบอะเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย แต่เราไปอ่านหนังสือทั้งหมดที่เราเรียนมา1เทอมภายใน1คืนก่อนสอบ ซึ่งอันนี้ก็คือจัดอยู่ในความจำระยะสั้นนะคะ เพื่อการใช้งานทำให้เราลืมได้ง่ายนะคะ เรื่องนี้ก็คือ รักแรกพบเป็นเพียงความเข้าใจผิดของสมอง อาการรักแรกพบนะคะ หรือว่าอาการตกหลุมรัก มันก็คือฮอร์โมน PEA เป็นฮอร์โมนที่จะหลั่งออกมาหลอกสมองของเราว่าเนี่ยคือความรักแรกพบทำให้เรารู้สึกตกหลุมรักในที่สุดนะคะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะความรู้สึกนี้มันคือฮอร์โมน PEA นั่นเองนะคะ เป็นสารอัลคาลอยด์หรือว่าเป็นสารเสพติดที่จัดอยู่ในประเภทเดียวกับโดพามีนนะคะ ซึ่งมีผสมอยู่ในช็อกโกแลต เขากล่าวว่าระยะเวลาของฮอร์โมน PEA เนี่ยจะอยู่ได้อย่างมากสุดนะคะ คือประมาณ 3 ปี และอย่างน้อยสูงสุดคือแค่ 3 เดือนเท่านั้นเองนะคะ เราจะไปบทที่ 2 ก็คือ เรื่องลึกแต่ไม่ลับของอวัยวะในระบบย่อยอาหาร และระบบปัสสาวะนะคะ ที่เราจะยกในบทนี้นะคะ ก็ที่ว่ากันว่ามีอีกกระเพาะหนึ่งสำหรับของหวานมีอยู่จริงหรือ จริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกเนี้ยสิ่งที่เรามาพูดว่ามีอีกกระเพาะหนึ่งสำหรับของหวาน ความจริงแล้วก็คือมันเป็นฮอร์โมนในสมองนะคะ ที่เรียกว่าโอเร็กซิน มักจะถูกผลิตออกมานะคะทำให้กล้ามเนื้อกระเพาะอาหารของเราเนี่ยคลายตัว และสร้างพื้นที่ให้รับอาหารได้เพิ่มขึ้น ถึงแม้จะอิ่มแล้วก็ตาม ก่อนกินเนี่ยกระเพาะอาหารของเราเนี่ยขยายได้ 100 มิลลิลิตร หรือขนาดเท่าลูกเบสบอลเลยนะ แต่ว่าหลังกินเนี่ยเขาบอกว่าขยายได้ถึง 1,500 มิลลิลิตรเลยนะคะ ขนาดเท่าๆกับขวดน้ำ 1.5 ลิตรเลย แล้วเมื่อเราเห็นของหวานเนี่ย ฮอร์โมนในสมองของเราที่ชื่อโอเร็กซินเนี่ยจะหลั่งออกมาเลยนะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อในกระเพาะอาหารขยาย สิ่งที่อยู่ภายในกระเพาะเนี่ยจะถูกส่งไปยังลำไส้เล็ก และกระเพาะอาหารที่เคยเต็มเนี่ยก็จะมีช่องว่างใหม่เกิดขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องเหตุใดจึงเรียกลำไส้ว่าเป็นสมองที่สอง เหตุผลที่ลำไส้ได้รับการขนานนามว่าเป็นสมองที่สองเนี่ยเขาบอกว่าลำไส้เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างอิสระ แล้วก็ทำงานสัมพันธ์กับสมองได้ด้วยนะคะ และความสัมพันธ์ระหว่างสมองกับลำไส้เนี่ย สมองกับลำไส้จะส่งผลกระทบต่อกัน และผ่านระบบประสาทอัตโนมัติหรือฮอร์โมนนะคะ ต่อไปนะคะจะยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งของบทที่2นะคะ จะเป็นเรื่องคนดื่มเหล้าเก่งกับดื่มไม่ได้นั้นต่างกันอย่างไรนะคะ เขาบอกว่าคนที่ดื่มเหล้าได้น้อยนะคะ ก็คือคนที่มี ALDH อ่อนแอมาแต่กำเนิดนะคะ หรือว่าสิ่งนี้ทำงานได้น้อย หรือขาดหายไปหรือว่าไม่ทำงานเลยนะคะ จึงไม่สามารถย่อยสลายสารอะเซทาลดีไฮด์ได้ตามที่ควร คือคนเหล่านี้นะคะ แค่ดื่มเบียร์แก้วเดียวก็มีอาการหน้าแดง คลื่นไส้ ปวดหัว ง่วงนอนนะคะ ซึ่งเป็นผลข้างเคียงจากแอลกอฮอล์นะคะ และที่เราดื่มแอลกอฮอล์แล้วรู้สึกครึกครื้นเป็นเพราะว่าเหล้านะคะที่ดื่มได้เข้าไปกระตุ้นการหลั่งสารโดพามีนในสมอง นอกจากนี้นะคะยังกระตุ้นการหลั่งสารของเซโรโทนินที่ช่วยยับยั้งความเครียดออกมาได้ด้วยนะคะทำให้เรารู้สึกสนุกสนานเฮฮาและยังได้ปลดปล่อยความเครียดออกไปได้นะคะเวลาเดียวกัน แล้วคนดื่มเหล้าเก่งกับดื่มไม่ได้นั้นนะคะต่างกันอย่างไร ความอ่อนแอหรือแข็งแรงของเอนไซม์ซึ่งย่อยสลายสารพิษที่ทำให้เกิดอาการเมา คนดื่มไม่เก่งนะคะคือคนที่เอนไซม์ซึ่งใช้ย่อยสลายสารอะเซทัลดีไฮด์อันมีพิษรุนแรงนะคะหรือว่า ALDH นั่นเอง มีความสามารถในการเผาผลาญต่ำ หรือว่าลักษณะเอนไซม์แบบนี้นะคะเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนั่นเอง เขายังบอกอีกนะคะว่าหากฝึกดื่มเหล้าบ่อยๆจะดื่มเก่งขึ้นหรือไม่ ที่คนเรานะคะดื่มไม่เก่งนั้นนะคะเป็นพันธุกรรมที่ติดตัวมาแต่กำเนิด หรือว่าการฝึกดื่มเหล้าหรือฝืนดื่มถือเป็นเรื่องต้องห้ามนะคะ คนที่ดื่มได้เล็กน้อยเนี่ยแล้วดื่มได้มากขึ้นอาจเป็นเพราะความไวในการรับรู้แอลกอฮอล์ของสมองด้านชา ซึ่งควรระวังเพราะถ้าดื่มจนเคยชินเนี่ยจะกลายเป็นสารเสพติดแอลกอฮอล์ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะพูดถึงบทที่3นะคะเป็นเรื่องลึกแต่ไม่ลับของระบบหายใจและระบบหัวใจและหลอดเลือดนะคะ เอาตัวอย่างมาในบทนี้นะคะ เรื่องแรกก็คือ หัวใจทำงานติดต่อกันจนกว่าเราจะตายแล้วมันไม่เหนื่อยบ้างหรอ เขาบอกว่าหัวใจเป็นอวัยวะที่ตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยมีอัตราการเต้นของชีพจรประมาณ 100,000 ครั้งต่อวันเลยนะคะ พร้อมกับทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย อัตราการผันแปรของการเต้นหัวใจนะคะ หรือว่า HRV เรียกว่าจังหวะหัวใจ ซึ่งมีลักษณะเฉพาะคือเมื่อเราหายใจเข้าไปหัวใจจะเต้นเร็วขึ้น และเราเมื่อหายใจออกหัวใจจะเต้นช้าลง แต่ความจริงแล้วในช่วงเวลาเพียงเล็กน้อยที่เราหายใจออกมานั้นนะคะ หัวใจก็กำลังพักผ่อนอยู่เหมือนกันนะคะ เมื่อเราหายใจออกเนี่ย ออกซิเจนในปอดลดน้อยลง จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องส่งเลือดเข้าไป ทำให้เมื่อเราหายใจออกอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ ก็จะช้าลงและหยุดพัก เป็นความคลายความอ่อนล้าได้นะคะ แต่ในอีกความหมายหนึ่งนะคะ อาจพูดได้ถึงขั้นว่า สัตว์ทั้งหลายเนี่ยอาศัยจังหวะหัวใจของหัวใจในการวิวัฒนาการขึ้นสู่พื้นโลกเลยนะคะ ซึ่งสำหรับหัวใจแล้วเนี่ยการพักผ่อนอันเล็กน้อยเพียง 0.1 ถึง 0.2 วินาทีนะคะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย และยังเป็นเคล็ดลับที่หัวใจเนี่ยสามารถทำงานติดต่อกันได้จนกว่าจะสิ้นลมเลยนะคะ และตัวอย่างอีกเรื่องนี้ของบทนี้นะคะ ที่เรายกมาก็ชื่อเรื่องว่า หรือว่าทารกทุกคนจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการแกล้งร้องไห้นะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่า ขณะที่ทารกเนี่ยพยายามสูดอากาศเข้าและออกจากปอดอย่างสุดกำลัง จะร้องเสียงดังออกมานะคะ หรือก็คือการร้องไห้ครั้งแรกนั่นเอง เสียงร้องของทารกเนี่ยก็คือการหายใจครั้งแรกด้วยนะคะ รวมไปถึงการใช้ปอดที่ไม่เคยได้ใช้ ซึ่งเป็นสัญญาณการเริ่มต้นระบบทางเดินหายใจทางปอดอีกด้วยนะ และทารกนะคะจึงไม่ได้ร้องไห้เพราะความรู้สึกต่างๆ เช่น ความเหงาหรือความเศร้า แต่การร้องไห้เนี่ยเป็นการสื่อสารเพียงทางเดียวนะคะ ที่ทารกเนี่ยสามารถบอกให้แม่รู้ได้ว่าหิวหรือง่วงแล้วเท่านั้นเองนะคะ และเขายังบอกอีกนะคะว่าทารกเนี่ยรับออกซิเจนผ่านสายสะดือ คือทารกในครรภ์เนี่ยรับออกซิเจนผ่านรกและสายสะดือไม่ใช่ทางปอดนะ เมื่ออายุครรภ์ประมาณ 28 สัปดาห์ ทารกจะหายใจเอาน้ำคร่ำเนี่ยเข้าเพื่อให้ปอดขยายออกนะคะ แล้วหายใจออกมาเพื่อเป็นการฝึกหายใจนั่นเอง และเขายังบอกอีกนะคะว่าน้ำตาไม่ไหลออกมาแม้จะร้องไห้ เพราะการทำงานของสมองยังไม่พัฒนา คือน้ำตานะคะมีไว้เพื่อปกป้องดวงตา และทารกหลังคลอดใหม่ๆเนี่ย ต่อมน้ำตาและสมองนะคะยังไม่พัฒนา น้ำตาจึงไม่ไหลออกมา โดยปกติหลังจากคลอดแล้ว 3-4 เดือน ทารกจึงค่อยๆมีความรู้สึกเศร้าหรือดีใจ และพัฒนาการแตกต่างไปตามแต่ละคนนะคะ เมื่ออายุได้ 6 เดือนเนี่ย สติปัญญานะคะจะพัฒนาอย่างรวดเร็วเลย และเริ่มแกล้งร้องไห้ การแกล้งร้องไห้เนี่ยเป็นเหตุผลส่วนใหญ่นะคะ ที่อยากให้พ่อแม่ใส่ใจ พอกอดแล้วก็จะหยุดร้องไห้ทันที หรือเรียกอีกอย่างว่าร้องอ้อน เพราะจะร้องหลังจากแอบชำเลืองมองพ่อกับแม่นั่นเองค่ะ และอีกตัวอย่างหนึ่งของบทนี้นะคะ ก็จะมีชื่อเรื่องว่า ช่างน่าอัศจรรย์ที่ถึงแม้ขั้วโลกใต้จะหนาว แต่เราก็ไม่เป็นหวัด เขากล่าวว่าสาเหตุของอาการเหล่านี้นะคะ มากกว่า 90% เลยเนี่ย เกิดจากเชื้อไวรัสนะ ที่เหลือจะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย และจำนวนของเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุหลักๆเนี่ย มีมากถึง 100 ชนิดเลยทีเดียวนะคะทุกคน ในพื้นที่ที่ถูกบันทึกนะคะ ว่ามีอุณหภูมิต่ำที่สุดตั้งแต่ลบ 97 องศาลงไปนะคะ จะมีเชื้อโรคและไวรัสเนี่ยไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เชื้อต่างๆก็จะตายหมดเลยนะคะ และการเป็นหวัดแล้วมีไข้นั้น เพราะร่างกายของเรานะคะ พยายามจะควบคุมไวรัสที่เติบโตในร่างกายด้วยการเป็นไข้นั่นเอง หรือที่เรารู้สึกหนาวสั่นตอนเป็นไข้ เป็นเพราะอุณหภูมิสูงขึ้น แต่ทำให้กล้ามเนื้อสั่น ไข้หวัดใหญ่จะมีไข้สูงกว่าหวัดธรรมดานะคะ เพราะยิ่งเชื้อไวรัสรุนแรงเท่าไหร่ อุณหภูมิร่างกายก็จะยิ่งสูง และเพิ่มภูมิคุ้มกันแน่นหนาขึ้นเท่านั้นเลยนะคะ และถึงแม้ขั้วโลกใต้จะหนาว แต่คนเราก็ไม่เป็นหวัดเพราะอะไรกันนะ เขาบอกว่าเป็นไวรัสที่เป็นสาเหตุของไข้หวัดจะตายในอากาศที่หนาวจัดเลยนะคะ ขั้วโลกใต้ที่มีอากาศหนาวจัดเนี่ย มีอุณหภูมิเฉลี่ยบนพื้นดินห่างจากชายฝั่งก็คือติดลบ 57 องศาเลยนะคะ อุณหภูมิของสถานีวิจัยโชวะ หรือว่าเป็นฐานปฏิบัติการสำรวจขั้วโลกใต้ของญี่ปุ่นนะคะ ที่อยู่ใกล้ชายฝั่งเนี่ยก็คือลบ 10.5 องศาเลย และเคยมีการบันทึกอุณหภูมิต่ำสุดในประวัติศาสตร์นะคะ อยู่ที่ติดลบ 97.8 องศาเลยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะเราจะไปบทที่ 4 นะคะ เป็นเรื่องลึกแต่ไม่ลับของอวัยวะรับความรู้สึกนั่นเองนะคะ เรื่องแรกนะคะที่เรายกตัวอย่างมาจากบทนี้ก็คือ ตัวตนที่แท้จริงของน้ำตากับน้ำมูกก็คือเลือดที่ไม่มีสี เขาบอกว่าน้ำตานะคะเกิดจากต่อมน้ำตาที่อยู่บนส่วนนอกของเปลือกตาบนของเรานะคะ เป็นเม็ดเลือดในเลือดที่ล้นออกมาจากหลอดเลือดฝอยรอบๆดวงต่อมน้ำตาของเรานั่นเอง จะมีแค่ของเหลวที่เรียกว่าพลาสมาเท่านั้นนะคะที่ซึมออกมา เขาบอกว่าตากับจมูกเนี่ยจะถูกเชื่อมไว้ด้วยท่อน้ำตานะคะ คือการที่ร้องไห้แล้วน้ำมูกไหลเกิดจากรูน้ำตาที่ไม่สามารถดูดซับน้ำตาทั้งหมดได้ จึงกลายเป็นน้ำมูกไหลออกมาทางจมูกแทนนั่นเองนะคะยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยในน้ำตาที่ไหลอยู่นะคะ เวลาเสียใจหรือประทับใจ จะมีฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือที่เรียกกันว่าฮอร์โมนความเครียดถูกปล่อยออกมาจากร่างกายด้วยนะคะ แล้วเขาบอกว่าน้ำตาเนี่ยก็คือพลาสมาของเลือดที่ไม่มีเม็ดเลือดออกมาจากหลอดเลือดฝอยในต่อมน้ำตานะคะ และน้ำมูกก็คือเมือกที่หลั่งออกมาจากโพรงจมูก และพลาสมาที่ซึมออกมาจากหลอดเลือดนั่นเองนะคะเรื่องต่อไปความคิดว่าเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะคะทำไมจมูกถึงได้มีสองรู เรื่องทำไมจมูกถึงได้มีสองรู เขากล่าวว่า ร่างกายของคนเรานะคะ มีอวัยวะที่มีสองข้าง เช่น ตา หู มือ และขา ซึ่งมีความสมมาตรกันอยู่ จมูกที่อยู่ตรงกลางใบหน้า ถึงแม้ว่าจะมีแค่อันเดียว แต่ก็ยังมีรูอยู่สองรู ที่ไม่ใช่เรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกแต่อย่างใด แต่มีเหตุผลอยู่นะคะ ก็คือการขยายตัวของโพรงจมูกนะคะ จะส่งผลให้อากาศผ่านไปได้ยาก จึงเป็นเหตุให้ในชีวิตจริงแล้ว รูจมูกถึงหายใจเพียงทีละข้างเดียว โดยจะสลับกันซ้ายและขวา และภายในโพรงจมูกนะคะ จะมีส่วนนูนที่เรียกว่ากระดูกก้นหอยด้วย การประหยัดพลังงานจมูกนั้นเกิดขึ้นในมนุษย์ประมาณ 80% นะคะ หรือเรียกว่ากลไกการหมุนเวียนของอาการคัดจมูก ซึ่งถูกควบคุมโดยระบบประสาท และเขายังยกตัวอย่างมาให้ด้วยนะคะว่า ถ้าเกิดว่ารูจมูกมีข้างเดียวจะเกิดอะไรขึ้น 1 เลยนะคะ การหายใจลำบากขึ้น ก็คืออากาศจะหมุนเวียนเหมือนรูภายในรูจมูกเนี่ยส่งผลให้หายใจลำบากนะคะ และ 2 การแยกกลิ่นต่างๆเนี่ยทำได้ยากลำบากขึ้นนะคะ ในการแยกกลิ่นกว่า 1 ล้านชนิดนะคะ ถ้าใช้รูจมูกเดียวจะทำงานหนักเกินไปจนประสิทธิภาพเนี่ยการทำงานลดลงนะ และ 3 นะคะกำจัดฝุ่นหรือเศษผงออกไปได้ยาก ยิ่งมีพื้นที่ของเยื่อเมือกมากเท่าไหร่นะคะ ก็ยิ่งจำกัดฝุ่นหรือเศษผงได้มากเท่านั้น และการแบ่งจมูกออกเป็น2ส่วนด้วยผนังกั้นโพรงจมูกทำให้มีพื้นที่ของเยื่อเมือกมากขึ้นนะคะ ไปนะคะบทที่ 5 ชื่อเรื่องว่าเรื่องแต่ไม่ลับของกล้ามเนื้อโครงกระดูกและการออกกำลังกายนะคะ เรื่องแรกของบทนี้นะคะ ที่เราจะยกตัวอย่างมาเลยก็คือทำไมพอเรากลายเป็นผู้ใหญ่เนี่ยส่วนสูงถึงไม่เพิ่มขึ้นนะคะ โดยเล่มนี้นะคะเขาจะบอกไว้ว่าการเจริญเติบโตกระดูกส่วนนี้นะคะ มีเซลล์ที่ทำหน้าสร้างกระดูกเช่น เซลล์กระดูกอ่อนหรือเซลล์ออสติโอบลาสต์นะคะ หรือเซลล์สร้างกระดูก และเซลล์ออสติโนคลาสต์หรือเซลล์สลายกระดูกอยู่เป็นจำนวนมาก เซลล์เหล่านี้นะคะถูกกระตุ้นการทำงานโดยฮอร์โมนการเจริญเติบโต ซึ่งในระหว่างที่แบ่งตัวซ้ำไปซ้ำมานะคะ กระดูกก็จะค่อยๆยาวขึ้นทีละนิดทีละนิดและเจริญเติบโตขึ้นนะคะ สิ่งพวกนี้นะคะก็คือจะจัดอยู่ในร่างกายของเรานะคะ และเขาก็จะมีคำกล่าวที่มักจะกล่าวกันว่า เด็กที่หลับจะเติบโตหมายถึงฮอร์โมนการเจริญเติบโตจะถูกหลั่งออกมาในช่วงที่นอนหลับนั่นเองนะคะ และเหตุผลที่เมื่อกลายเป็นผู้ใหญ่แล้วส่วนสูงจะไม่พัฒนาขึ้นก็คือ เซลล์กระดูกอ่อนของแผ่นเนี่ยโตแบ่งตัวกระดูกก็จะยาวขึ้นทีละนิดนะคะ และเมื่อการแบ่งตัวของแผ่นการเจริญเติบโตหยุดลง ส่วนสูงก็จะหยุดพัฒนาด้วยนะคะ และมีเรื่องน่าประหลาดใจนะคะ เกี่ยวกับกระดูกจริงหรือไม่ เขาบอกว่าส่วนสูงในตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ยจะแตกต่างกันประมาณ2เซนนะคะ ก็คือระหว่างที่เราใช้ชีวิตและยืนในตอนกลางวัน หมอนรองกระดูกทั้ง 23 ชิ้นนะคะ ของกระดูกสันหลังจะถูกแรงโน้มถ่วง ค่อยๆกดทับทีละนิด ส่งผลให้กระดูกสั้นลง และในระยะที่นอนเนี่ยจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเด็กที่หลับเนี่ยจะเติบโตก็คือฮอร์โมนการเจริญเติบโตหลั่งได้ดีที่สุดในช่วงที่เด็กกำลังนอนหลับนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ บทสุดท้ายจะเป็นเรื่องลึกแต่ไม่ลับของอวัยวะสืบพันธุ์และการเจริญเติบโตของเซลล์นั่นเองนะคะ เรื่องที่เรานะคะจะยกตัวอย่างมา เรื่องแรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่อง ผู้หญิงสามารถมีลูกได้จนถึงอายุเท่าไหร่ เขาบอกว่าเมื่อมีประจำเดือนเซลล์ไข่จะถูกกระตุ้นโดยฮอร์โมน follicle stimulating นะคะ หรือว่าฮอร์โมนกระตุ้นการเจริญเติบโตของไข่ที่หลั่งออกมาจากต่อมใต้สมองทำให้ใน1เดือนเนี่ยจะเกิดการตกไข่1ครั้ง ก่อให้เกิดโอกาสที่จะตั้งครรภ์และคลอดบุตรได้นะคะ เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยอายุของวัยหมดประจำเดือนเนี่ย คืออายุประมาณ 50-51 ปีนะ หรืออาจสรุปได้ว่าในช่วงที่ผู้หญิงอายุ 20 ต้นๆ ถึง 30 ต้นๆ มีความเหมาะสมที่สุดในการจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรนะคะ สมาคมสูติศาสตร์เนี่ยและนรีเวชวิทยาของญี่ปุ่นระบุไว้ว่า หญิงที่มีครรภ์แรกหลังอายุ 35 ปีขึ้นไป จะถือว่าเป็นการตั้งครรภ์ในสตรีสูงวัยนะคะ ช่วงอายุที่เหมาะสมแก่การตั้งครรภ์และคลอดบุตรก็คือช่วง 20 ต้นๆ ถึง 30 ต้นๆ การมีครรภ์แรกหลังจากอายุ 35 ปีนะคะ จะก่อให้เกิดความเสี่ยงต่างๆได้สูงขึ้นเลยนะคะ เขาบอกว่าถึงแม้จะมีช่วงชีวิตยืดยาวถึง 100 ปี แต่อายุขัยของรังไข่มนุษย์ก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะตั้งแต่อายุประมาณ 10 ปีก่อนจะถึงวัยหมดประจำเดือนเนี่ย แทบจะไม่มีการตกไข่แล้ว กล่าวกันว่าผู้หญิงเนี่ยจะสามารถตั้งครรภ์ด้วยวิธีทางธรรมชาติ ได้จนถึงอายุประมาณ 41-42 ปีเท่านั้นนะคะ ก็จบการรีวิวของหนังสือเล่มนี้ไปแล้วนะคะ เรื่องลึกแต่ไม่ลับของร่างกายมนุษย์นะคะ ก็จะเกี่ยวกับร่างกายความรู้สึกนะคะ ประมาณนี้ของร่างกายมนุษย์นะคะ ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ย อาการที่เราเกิดแบบนี้แบบนี้นะคะ ความจริงแล้วมันคือเป็นอะไรเรียกว่าอะไรนะคะ ขอจบการรีวิวของหนังสือเล่มนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ